สำหรับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาภาพรวมของลัคนา 12 ราศีในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 นะครับ ก็จะตรงกับนะครับ ช่วงเทศกาลสุดท้ายก็คือลอยกระทงหรือเทศกาลสุดท้ายของการทอดกฐินตรงกับวันพุธนะครับที่ 5 พฤศจิกายนก็คือขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เพราะอานิสงส์กฐินเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ออกพรรษาจนถึงวันเพ็ญเดือน 12 นะครับเรียกง่ายๆตรงกับลอยกระทงพอดี ก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านในช่วงเวลาที่ผ่านมาใครที่ได้ทำไว้นะครับหรือว่าผมได้ทำ เรื่องกฐินนะครับก็ขอแจ้งบอกกล่าวบอกคุณทุกคนที่ได้ติดตามทาง YouTube Facebook TikTok ทุกช่องทางโซเชียลของผมก็ถือว่าอนุโมทนาร่วมกันหลายคนบอกไม่มีเวลาทำบุญ นะครับไม่เป็นไรคุณอย่าเอาเวลาที่มี ไปทำความไม่ดีก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับการโยกย้ายของดวงดาว ในช่วงนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 9 พฤศจิกายนเวลา 10:46 น.นะครับอันนี้เป็นดาวพระเกตุก่อนหลังจากนั้นเนี่ยตัวของดาวเนี่ยนะครับ พระศุกร์จะโคจรเป็นเกษตรในวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับตรงกับวันอังคาร ดาวพระศุกร์จะเป็นเกษตราธิบดีมั่นคงในช่วงเวลา 10:11 น.แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอช่วงกลางเดือนเนี่ย ตรงกับวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน ตี 3:31 น.ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก และในช่วงท้ายเนี่ยดาวพระศุกร์จะโคจรเป็นประนะครับ ในเรือนของราศีพิจิกเรือนพระอังคารเนี่ยตรงกับวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ 14:43 น.เท่ากับในเดือนนี้เนี่ยดาวพระศุกร์ย้าย 2 รอบหลักๆคือพระเกตุเข้าสู่ราศีเมษดาวพระศุกร์เข้าราศีตุลแล้วดาวพระศุกร์ก็เข้าราศีพิจิกเท่ากับเดือนนี้ดาวพระศุกร์ย้าย2ทีเร่งนิดนึงนะครับแล้วก็เท่ากับพระศุกร์เสริฐถือว่าเดินเร็วนะครับหลักโหราศาสตร์เรียกว่าเสริฐพระอาทิตย์เป็นปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพระศุกร์เสริฐอย่างเดียวไม่พอวันที่ 7 พฤศจิกเนี่ยดาวพฤหัสบดีที่เป็นมหาอุดราศีกรกฎก็ เริ่มเดินพักองศานะครับเท่ากับดาวพระศุกร์เขาเดินเสริฐดาวพฤหัสเดินพัก ในขณะเดียวกันเนี่ยดาวพระเสาร์นะครับวันที่ 16 เดือน 11 เนี่ย ดาวพระเสาร์เขากำลังจากเดิมที่เคยถอยหลังพักองศาตั้งแต่ 23 สิงหายามเนี่ยเขาเริ่มหยุดนิ่งวันที่ 15 และ 16 เนี่ยพฤศจิกเริ่มเดินหน้าเป็นปกติเท่ากับไอ้ตัวบาปเคราะห์เดินหน้าไอ้ตัวสุภเคราะห์เดินถอยหลังนะครับพฤหัสเดินถอยอย่างเงี้ยโนเนียโพพันเดือนนี้น่าจะ มีเรื่องหน่อยเพราะดาวโคจรวิปริตเยอะนะครับพฤหัสตัวหลักๆก็เสียดาวพระศุกร์ก็เดินเร็วเสียเหลือเกินนะครับ อันนี้อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ก็ เป็นการโยกย้ายดวงดาวต่างๆในการบอกกันส่วนลัคนา 12 ราศีจะเป็นอย่างไรสามารถติดตามรับชมกันในคลิปต่อไปได้เลยครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรผมว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณอีกเดือนหนึ่งนะพีคเลยก็ว่าได้นะครับ ในรอบปีเนี่ยเดือนนี้ถือว่าอีกเดือนที่พีคนะครับเรื่องของเงินทองเริ่มต้นก่อนเสาร์กับราหูอยู่ในเรือนเงินทองนะครับหาเก่งใช้เก่งแต่ก็ได้ลาภก้อนใหญ่มาเหมือนกัน เพราะว่าดาวเสาร์กับราหูอยู่ในเรือนเงินเงินทองทองถือว่าเป็นโชคใหญ่ นะครับโอกาสการร่ำการรวยเรื่องเงินทองมันมาโอกาสโอเคใช้เยอะแต่ก็หาได้เยอะมันก็เป็นเกณฑ์วิ่งไปวิ่งมากัน โอกาสการใช้มันมีโอกาสการได้มันมานะครับถือว่าพีคเรื่องของความรักไปยังไงอาจารย์โอ้โหดาวพฤหัสบดีเล็งดวงชะตาเนี่ยโอ้เขาบอกว่าโอกาส โสดอยู่จะเจอคู่ครองคนรักที่ดีจะได้เจอคู่แท้แต่ถ้าคบมามีแนวโน้มแต่งงแต่งงานกันก็ช่วงนี้นะครับแล้วถามแล้วงานละอาจารย์เป็นยังไงโอ้โหดาวงานคือดาวพระศุกร์โคจรเป็นเกษตรงานอยู่ในตำแหน่งมั่นคงอีกในบรรดารอบ12เดือนตั้งแต่1มกราคม68เนี่ย จนถึง31ธันวาคม68เรียกว่าเดือนนี้เนี่ยตำแหน่งงานของคุณเป็นเกษตร มั่นคงที่สุดในรอบปี ดังนั้นเนี่ยรีบคว้าโอกาสตักตวงไว้นะครับความรักก็ดีเงินทองก็มาตำแหน่งงานก็ดีอีกโอ้โหและโชคลาภแล้วโอ้โหโชคลาภดาวอังคารเป็นเกษตรอีกลาภะเป็นเกษตรโชคลาภก็มีอีกโอ้ผมว่าแหมชาวลัคนามังกรคุณทำบุญด้วยอะไรเนี่ยอันนี้พูดตรงๆนะในเวลาที่ดูมาในเดือนนี้เนี่ย12ราศีเนี่ยมังกรเบอร์1นะ งานก็ดีเงินก็ดี ความรักก็ดีโอ้โหลาภก็มาเผลอๆซื้อหวยแทงหวยถูกหวยรวยเบอร์อีก เห็นเอ๊ะคนนี้น่าสงสารซื้อเล่นๆเหมือนทำทานไปถูกหวยเฉย6ล้านขึ้นมาทำไงทำไปเล่นไปชาวลัคนามังกรเพราะดาวมันดีหมดเลย ทำไปเล่นไปนะครับแหมอันนี้ ทำไปเล่นไปจริงๆนะ โอ้โหถือว่าเป็นมุมที่ แหมเป็นอีกดาวที่ไม่แทบจะไม่ค่อยมีมุม เสียอะไรเลยนะครับเพราะดูแล้วเนี่ยในมุมดาวของคุณเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยดาวอริมรณวินาศไม่ปรากฏโผล่มาในดวงชะตาของลัคนามังกรเลย perfect ใสสะอาด 100% นี้ต้องเกียรตินิยมมาไม่หักอะ ถ้าถามว่าดีอยู่แล้วอยากจะดีอยู่อีกต้องทำยังไงเสริมดวงยังไง ทำบุญบ้านทำบุญกิจการนิมนต์พระ9รูปมาก็ได้นะครับเป็นการทำบุญบ้านทำบุญกิจการเสริมดวงชะตาเสริมให้คน ต่างๆนะครับหรือคุณอาจจะเป็นเจ้าภาพกฐินไปร่วมงานกฐินก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีถึงวันที่5เพราะมันตรงกับลอยกระทงวันสุดท้ายของอานิสงส์กฐิน ตรงนั้นก็ได้หรือคุณจะทำพระปงพระป่าต่างๆเกี่ยวกับวัดวาอารามซื้อที่ดินถวายวัดสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ศาสนสถาน ช่วงเป็นการเสริมมงคลในดวงชะตาของคุณเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนนะครับมีแนวโน้มทิศทางที่คุณทำในวันนี้เดี๋ยวไม่ช้าเห็นผลในเร็ววัน แหมถือว่าชาวลัคนามังกรเนี่ย ดีจริงๆนะครับต้องพูดตามตรงดีจริงๆสำหรับเดือนพฤศจิกายนเนี่ย นะครับอันนี้ก็เป็นบทสรุปของชาวลัคนามังกรเรียกว่า perfect เลย ชมแล้วชมอีกชมทั้งคลิปเลยดีจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นบทสรุป อำนวยอวยชัยดีกับชาวลัคนามังกรด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ